ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับเกลอีกแล้วนะคะ วันนี้โอ้ยหิวหิว คือวันนี้นะคะเราจะไปกินบุฟเฟ่ ที่ novotel แพลตินัมประตูน้ำค่ะ เกลเห็นตอนนี้นะ เขาทำโปรโมชั่นลด 60% ทุกคน คือจากหัวละ 1,900 บาท ตอนนี้เหลือเนี่ย ที่เคยดูมาเหลือหัวละ 760 บาท วันนี้คือวันเสาร์นะคะทุกคน และด้วยความที่ว่าศุกร์เสาร์อะเขาจะมีบุฟเฟ่ทะเลทะลัก คือด้วยความที่ชอบกินอาหารทะเลกันอยู่แล้ว วันนี้เกลก็เลยชวนเพื่อนๆนะคะ แล้วก็น้องมากินบุฟเฟ่กันด้วย วันนี้เป็นบุฟเฟ่ทะเลทะลัก เราจะจัดกันแบบเต็มที่ จะบอกว่าไม่ได้กินข้าวเที่ยงมาด้วยอะ <laughs> ไม่ได้กินข้าวเที่ยงมาเพราะว่ากะว่าจะมากินวันนี้แหละค่ะ ใช่ เก็บท้องมากินกัน โอเค เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางไป novotel กันนะคะ เรามาดูกันว่าที่นู่นนะมีอะไรน่ากินและมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลย
When I think about the way we used to be, when I think about the
แล้วก็ตอนนี้นะคะมาถึงแล้วค่ะ ถึงโรงแรมแล้วนะ ตอนนี้เป็นเวลา 5 โมงกำลังจะ 6 โมงแล้วค่ะทุกคนเนี่ย พวกเรานั่งรอกันอยู่ <laughs> แล้วเดี๋ยว 6 โมงปุ๊บ วิ่ง <laughs> คือตอนนี้หิวมาก หิวมากเลยค่ะทุกคน
What I've won, I've come so far. I know I'm so much better off, and baby, you don't belong. I could feel it in my bones.
เข้ามาแล้วทุกคน คือแบบ น่ากินมาก ของกินเยอะมาก หิวไหม
เจ๊หมวยหิวแล้ว
หิวไหม หิวไปลุย ลุย วันนี้เอาให้ท้องแตกเลยนะ <laughs> เดินมาถึงเจอของหวานก่อนเลยค่ะทุกคน เอ้ย เจ๊กินของหวานก่อนเลยไหม
หิวแล้ว
<laughs> หิวแล้วหิวแล้ว
Those days are gone. I'm walking tall while you're alone. When I think about the way we used to be, when I think about the things you took from me, I know that I am so much.
พร้อมค่ะมา ดูดิทะเลทะลักจริงๆอ่ะ
เยอะมาก oyster เต็มไปหมดอืม
คือมันจะมีแค่เฉพาะศุกร์เสาร์นะ ศุกร์เสาร์ก็จะมีตรงเนี้ยเพิ่มขึ้นมาทุกคน
I'm so much better off, and baby, you don't belong.
เฮ้ยหมวยมันพูดว่าใหญ่มากหมวยเอามือมาเทียบเลย
ใหญ่เท่ามือเลยอ่ะ
ใหญ่มากอ่ะ
But I'm just fine, I'm gonna shine. I'm alright, alright, alright. I'm celebrating.
My liberation. I'm moving strong, I'm moving on. I'm alright,
ตรงที่เป็นอาหารญี่ปุ่นนะคะ
alright.
เราสามารถสั่งเชฟได้เลยนะว่าเราจะกินอะไร เป็นซาชิมิได้ ตรงนี้สามารถสั่งอะไรได้บ้างอะคะ แซลมอนทูน่าแล้วก็ปูอัดแล้วก็ไข่หวานค่ะทุกคน มาแล้ว ซาชิมิของเรา คนเยอะทุกวันใครที่มาก็ต้องจองก่อนอย่างที่เกลบอกนะ คนมาเรื่อยๆเลยค่ะ กินตั้งแต่6 โมงเย็นถึง4 ทุ่ม คุ้มแบบคุ้มมาก คุ้มสุดๆ แล้วก็ที่เนี่ยมันเด่นเรื่องพิซซ่าด้วยค่ะทุกคน คือเมื่อกี้พี่เขาบอกว่าพิซซ่าที่เนี่ยคือเด่นมาก เราก็ต้องจัดพิซซ่ามาค่ะ เราจะมาจัดพิซซ่ากัน
Look at what I've done now that we're apart. When I look at what I've won, I've come so far.
ตอนนี้นะคะทุกคนคือเกลอะตักมาแล้ว ดูดิ คือแบบ เฮ้ย พี่เขาช่วยตักด้วยค่ะ แล้วคือแบบมันเยอะมาก
When I think about the things you took from me, I know that I am so much better, better off. When I look at what I've done now that we're apart, when I look at what I've won, I've come so far. I know I'm so much better.
คือแบบหัวกุ้งมันเยอะมากเลยอะแต่มันจากหัว คือแบบเยอะมาก มันดีค่ะ
To be when I think about the things you took from me, I know that I am so much better, better.
นี่แกสั่งกั้งมาด้วย กั้งตัวเบลเลอร์เลย ถ้าเรามาบุฟเฟ่ต์นะคะ มันจะมีเฉพาะวันศุกร์กับวันเสาร์นะ ถ้าใครอยากกินกั้ง พวก oyster พวกกั้งอะไรเงี้ย มาวันศุกร์กับเสาร์นะ เพราะว่าวันธรรมดาไม่มีนะคะ มันจะเป็นบุฟเฟ่ต์อีกแบบหนึ่ง แต่ว่าถ้าเป็นศุกร์เสาร์ก็คือราคาแพงขึ้น แต่ว่ามันจะมีพวกแบบเนี้ยเสริมเข้ามา รส
I could feel it in my bones. There was something going on, that shade of doubt.
ตอนนี้เรากินอิ่มแล้ว เราก็ต้องมากินของหวานทุกคน เนี่ยเป็นบราวนี่ชีสเค้กจะเอานี้ก่อนเลย อยากกินอันนี้น่ากินอ่ะ
When all you seem to do is lie, those days are gone. I'm walking tall while you're alone. When I
อันนี้เป็น bread butter pudding นะคะ เขาบอกว่ามาที่เนี่ยคือต้องกิน มันอร่อยมาก ดูดิ เราก็ต้องราดซอสด้วย ราดเลยนะ
Look at what I've done now that we're apart. When I look at what I've won, Come so far. I know I'm so much better off, and baby, you
ตอนนี้คืออิ่มมากค่ะทุกคน เนี่ยคือไม่ไหวแล้วจริงๆ คือเราแบบตักกันมาเยอะมาก ตอนนี้ของหวานคือเกลจะบอกว่าไอ้ที่เป็นแบบ bread butter pudding อ่ะ คือเกลเอาจานที่2แล้วอ่ะ เนี่ยตักมาจานที่2แล้วอะค่ะ คืออันนี้มันอร่อยมากจริงๆ ก็สำหรับใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวเกลจะบอกอีกรอบนึงนะ ก็คือว่าที่เกลมากินนะคะ จะเป็น novotel นะคะ สาขาแพลตินัมประตูน้ำนะ ศุกร์เสาร์นะมันจะเป็นบุฟเฟ่แบบทะเลทะลัก ราคาเนี่ยหัวหนึ่ง 1,900 บาทนะคะ ก็เดี๋ยวเกลจะทิ้งเว็บไซต์ไว้ว่า เพราะว่าถ้าใครจองผ่านทางเว็บไซต์นะคะ เขาก็จะลด 60% เลย เหลืออยู่ 760 บาทนะ 760 บาท แต่ว่าถ้าเป็นช่วงวันอาทิตย์ถึงวันพฤหัสเนี่ยก็จะเป็นอีกแบบนึงนะคะสำหรับใครที่สนใจนะ ลองมาเพราะว่าเกลว่าแบบถ้าให้พูดตรงนะเกลว่าอาหารเขาค่อนข้างที่จะแบบ รสชาติดีเลยอะคือเกลชอบมาก ที่เด่นเลยนะที่เกลกินคือเป็ดย่างหมูกรอบ bread butter pudding แล้วก็พิซซ่าก็อร่อย แล้วก็พวกทะเลเผานี่คือไม่ต้องพูดถึงอาหารทะเลคือสดจริงๆนะ ใครสนใจก็มานะคะ วันนี้ไม่ไหวแล้วค่ะ จะต้องกลับบ้านแล้วคืออิ่มมาก ไปดูว่าคลิปหน้าเราจะไปไหนนะคะ โอเค ไปติดตามคลิปหน้านะ บ๊ายบาย
Come so far. I know I'm so much better off, and baby, you don't belong.